ไอรีนทำการบ้านช้าๆนะคะ
ไอรี
ขีด
นได้กิน
ยังค่ะยังค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าอ่าอ่า อ่าได้ขีดแล้วก็ขีดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ค่อยๆช้าๆนะแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเอาตัวใหม่สิ
ใช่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 
เก่งมากไอรีนหัดเขียนซอโซ่ค่ะ
ซอโซ่
ลองดูค่ะ
ซอโซ่จะเป็นอันจะเป็น
เดี๋ยวเอาทิชชู่มาเช็ด
ราคาผู้หญิงเลยเหรอ น้ำ แม่เห็นน้ำอ่ะ แม่น้ำ
กิน
เอ้า เอ้า
อุ้ย
น้ำน้ำ เอลซ่า ซอโซ่เสร็จแล้วก็เป็นพอโซ่
เขียนได้ค่ะ ตั้งใจเขียนเขียนช้าๆอ้าวทำวงกลมหัวซอโซ่ ขีดหยักขึ้นไป ลงมา
เอ้า หนึ่ง
เก่งมาก
หนึ่ง
มันยาว